แต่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 ดีดีเด แต่ดีดีเด เด เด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  เด เด เดเด เด เด เดเด เดเดเด เดเมียวเมียว เอาละครับคุณผู้ชิม วันนี้เป็นวันหยุดนะครับพูดดังไม่ได้ <laughs> เราก็จะมาทำย่างกุ้งย่างหมึกที่หน้าบ้าน กินกันสองคนนะครับ <laughs> ขณะที่รอของย่างเราก็จะมาดูแม่ครัวทำอะไร
เอาไปวางไว้ใส่
ทำอะไรครับผม
น้องเอาไปวางไว้ใส่
เครื่องหลังคา
โกโก้
แม่ครัวก็จะตำน้ำจิ้มรสเด็ด นะครับ โอ้โห เอาละครับคุณผู้ชิม หลังจากที่เราย่างกันสักประมาณสักพักหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่ใช่ลูกชิ้นนะครับ อันนี้คือปากปลาหมึก นี่ สุกแล้ว น้ำจิ้มรสถังเราก็มาแล้ว <laughs> นี่ อันนี้ เราก็จะมาลองชิมกันเลยนะครับกับปากปลาหมึกโอ้ว้าวพระเจ้า อืม อู้ อืม บอกเลยว่าแซ่บ แซ่บ เดี๋ยวให้แม่บ้านลองชิมดูละกันเมื่อกี้ผมชิมไปแล้วหนึ่งปากแซ่บ
อันนี้คือ เขาสิเอาซ้อนวางไว้
ว้าว ว้าวว้าว ว้าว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 โอ้ โอ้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 
อืม
อื
อืม
ม ตามด้วยมะระเฮ้เฮ้เฮ้
อืม
กูไม่ได้เอิญมึงเลยล่ะ โอ้เป็นไงครับผม แซ่บใช่ไหมครับ
อืม
<laughs> งั้นแล้วก็โซยกันเลย
เดี๋ยวอืม อืมอย่างนี้ฮะ เราให้เป็น
อืม โอ้ อร่อย
กินอยู่
มุม มุม อืม หนึ่งก็หัวโยกนะครับ
อืม